ดินท่อใหม่หมดเลยนะครับ มารอบนอกนะครับห้องโถงด้านหน้านะครับ อันนี้ก็รื้อออกใหม่นะครับดูสังเกตดูร่องรอยนะครับ อันนี้คือรอยไหม้นะนี่นะครับ ครับงานจ็อบวันนี้ก็ มีแค่นี้นะครับเสร็จสิ้นด้านล่างเหลือด้านบนอาทิตย์หน้าเรามาทำกันใหม่นะครับขอบคุณมาก อย่างดีเลยนะครับ นี่ครับ ติดทั้งหลังนะครับเพราะว่าแล้วก็มีปลวกขึ้นด้วยนะครับ มีปลวกขึ้นด้วย นี่ครับ แยกไปนู่นเหลือชั้นบนก็จะเสร็จงานแล้วนะครับน่าจะเป็นอาทิตย์หน้าน่าจะเสร็จนะครับอาทิตย์นี้ได้ด้านล่างหมดแล้วนะครับนี่ครับได้เบเกอร์ที่เบเกอร์นะครับอันนี้เหลือชั้นบนก็จะเสร็จงานแล้วนะครับน่าจะเป็นอาทิตย์หน้าน่าจะเสร็จนะครับอาทิตย์นี้ได้ด้านล่างหมดแล้วนะครับนี่ครับได้เบเกอร์ที่เบเกอร์นะครับอันนี้เดิน ปลั๊ก สวิตช์บันไดนะครับ นี่ครับ ก็อันนี้เตรียม ทำ ขึ้นด้านบนด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มา จ็อบ เดินสายไฟนะครับ วันนี้เสร็จได้แค่ด้านล่างนะครับ เหลือ ชั้นบนครับเห็นไหมครับ รอยไหม้ ที่มันช็อตนะครับ มารอบนอกนะครับห้องโถงด้านหน้านะครับ อันนี้ก็รื้อออกใหม่นะครับดูสังเกตดูร่องรอยนะครับ อันนี้คือรอยไหม้นะเดินท่อใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็มีปลวกขึ้นด้วยนะครับ มีปลวกขึ้นด้วย นี่ครับ แยกไปนู่น นี่ครับ นี้ไปไฟ ห้องโถงนะครับ เดินสายไฟเดิมมันชำรุดแล้วนะครับ มีช็อตด้วยนะครับ แล้วเรา ก็เลยเปลี่ยนให้ใหม่หมดทั้งหลังครับ เดินนะครับที่รับชมครับผมขอบเดิน ปลั๊ก สวิตช์บันไดนะครับ นี่ครับ ก็อันนี้เตรียม ทำ ขึ้นด้านบนด้วยนะครับ มารอบนอกนะครับห้องโถงด้านหน้านะครับ อันนี้ก็รื้อออกใหม่นะครับดูสังเกตดูร่องรอยนะครับ อันนี้คือรอยไหม้นะครับ นี่ครับ ไปโน่นนะครับ ครับแล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับ เราเตรียมเดินท่อใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็มาไฟห้องโถงนะครับ แล้วก็เดิน ไปที่แอร์นะครับ ลงปลั๊ก ด้านล่างนะครับมากครับที่รับชมครับผมขอบสายไฟเดิมมันชำรุดแล้วนะครับ มีช็อตด้วยนะครับ แล้วเรา ก็เลยเปลี่ยนให้ใหม่หมดทั้งหลังครับ เดิน มารอบนอกนะครับ ห้องโถงด้านหน้านะครับ อันนี้ก็รื้อออกใหม่นะครับ ดูสังเกตดูร่องรอยนะครับ อันนี้คือรอยไหม้นะครับ เดิน ปลั๊ก สวิตช์บันไดนะครับ นี่ครับ ก็อันนี้เตรียม ทำ ขึ้นด้านบนด้วยนะครับ นี่นะครับ ครับงานจ็อบวันนี้ก็ มีแค่นี้นะครับ เสร็จสิ้นด้านล่างเหลือด้านบนอาทิตย์หน้าเรามาทำกันใหม่นะครับ ขอบคุณมาก สายไฟเดิมมันชำรุดแล้วนะครับ มีช็อตด้วยนะครับ แล้วเรา ก็เลยเปลี่ยนให้ใหม่หมดทั้งหลังครับ เดินเดินครับที่รับชมครับผมขอบ นี่ครับ นี้ไปไฟ ห้องโถงนะครับ เดินสาย อย่างดีเลยนะครับ นี่ครับ ติดทั้งหลังนะครับ เพราะว่าสวัสดีครับ วันนี้ก็มา จ็อบ เดินสายไฟนะครับ วันนี้เสร็จได้แค่ด้านล่างนะครับ เหลือ ชั้นบนแล้วก็มีปลวกขึ้นด้วยนะครับ มีปลวกขึ้นด้วย นี่ครับ แยกไปนู่น นี่ครับ ไปนู่นนะครับ ครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับ เราเตรียมเหลือชั้นบนก็จะเสร็จงานแล้วนะครับ น่าจะเป็นอาทิตย์หน้าน่าจะเสร็จนะครับ อาทิตย์นี้ได้ด้านล่างหมดแล้วนะครับ นี่ครับ ได้เบรกเกอร์ที่เบรกเกอร์นะครับอันนี้เหลือชั้นบนก็จะเสร็จงานแล้วนะครับ น่าจะเป็นอาทิตย์หน้าน่าจะเสร็จนะครับ อาทิตย์นี้ได้ด้านล่างหมดแล้วนะครับ นี่ครับ ได้เบรกเกอร์ที่เบรกเกอร์นะครับอันนี้ นี่ครับ ไปโน่นนะครับ ครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับ เราเตรียมแล้วก็มีปลวกขึ้นด้วยนะครับ มีปลวกขึ้นด้วย นี่ครับ แยกไปนู่น นี่ครับ ไปโน่นนะครับ ครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับ เราเตรียม มารอบนอกนะครับ ห้องโถงด้านหน้านะครับ อันนี้ก็รื้อออกใหม่นะครับ ดูสังเกตดูร่องรอยนะครับ อันนี้คือรอยไหม้นะครับ เห็นไหมครับ รอยไหม้ ที่มันช็อตนะครับ สายไฟเดิมมันชำรุดแล้วนะครับ มีช็อตด้วยนะครับ แล้วเรา ก็เลยเปลี่ยนให้ใหม่หมดทั้งหลังครับ เดิน สวัสดีครับ วันนี้ก็มา จ็อบ เดินสายไฟนะครับ วันนี้เสร็จได้แค่ด้านล่างนะครับ เหลือ ชั้นบน มารอบนอกนะครับ ห้องโถงด้านหน้านะครับ อันนี้ก็รื้อออกใหม่นะครับ ดูสังเกตดูร่องรอยนะครับ อันนี้คือรอยไหม้นะครับ เดิน ปลั๊ก สวิตช์บันไดนะครับ นี่ครับ ก็อันนี้เตรียม ทำ ขึ้นด้านบนด้วยนะครับ แล้วก็มาไฟห้องโถงนะครับ แล้วก็เดิน ไปที่แอร์นะครับ ลงปลั๊ก ด้านล่างนะครับเหมือนเดิน ปลั๊ก สวิตช์บันไดนะครับ นี่ครับ ก็อันนี้เตรียม ทำ ขึ้นด้านบนด้วยนะครับเห็นไหมครับ รอยไหม้ ที่มันช็อตนะครับ เดินท่อใหม่หมดเลยนะครับดูครับ มากครับที่รับชมครับผมขอบแล้วก็มาไฟห้องโถงนะครับ แล้วก็เดิน ไปที่แอร์นะครับ ลงปลั๊ก ด้านล่างนะครับเหมือนแล้วก็มาไฟห้องโถงนะครับ แล้วก็เดิน ไปที่แอร์นะครับ ลงปลั๊ก ด้านล่างนะครับเหมือนมากครับที่รับชมครับผมขอบ อย่างดีเลยนะครับ ติดทั้งหลังนะครับ เพราะว่านี่นะครับ ครับงานจ็อบวันนี้ก็ มีแค่นี้นะครับ เสร็จสิ้นด้านล่างเหลือด้านบนอาทิตย์หน้าเรามาทำกันใหม่นะครับ ขอบคุณมาก สายไฟเดิมมันชำรุดแล้วนะครับ มีช็อตด้วยนะครับ แล้วเราก็เลยเปลี่ยนให้ใหม่หมดทั้งหลังครับ เดิน สายไฟเดิมมันชำรุดแล้วนะครับ มีช็อตด้วยนะครับ แล้วเรา ก็เลยเปลี่ยนให้ใหม่หมดทั้งหลังครับ เดิน เห็นไหมครับ รอยไหม้ ที่มันช็อตนะครับ นี่นะครับ ครับงานจ็อบวันนี้ก็ มีแค่นี้นะครับ เสร็จสิ้นด้านล่างเหลือด้านบนอาทิตย์หน้าเรามาทำกันใหม่นะครับ ขอบคุณมากแล้วก็มาไฟห้องโถงนะครับ แล้วก็เดิน ไปที่แอร์นะครับ ลงปลั๊ก ด้านล่างนะครับเหมือนเดิน ปลั๊ก สวิตช์บันไดนะครับ นี่ครับ ก็อันนี้เตรียม ทำ ขึ้นด้านบนด้วยนะครับ นี่นะครับ ครับงานจ็อบวันนี้ก็ มีแค่นี้นะครับ เสร็จสิ้นด้านล่างเหลือด้านบนอาทิตย์หน้าเรามาทำกันใหม่นะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ วันนี้ก็มา จ็อบ เดินสายไฟนะครับ วันนี้เสร็จได้แค่ด้านล่างนะครับ เหลือ ชั้นบนสายไฟเดิมมันชำรุดแล้วนะครับ มีช็อตด้วยนะครับ แล้วเรา ก็เลยเปลี่ยนให้ใหม่หมดทั้งหลังครับ เดินครับที่รับชมครับผมขอบสายไฟเดิมมันชำรุดแล้วนะครับ มีช็อตด้วยนะครับ แล้วเรา ก็เลยเปลี่ยนให้ใหม่หมดทั้งหลังครับ เดิน นี่ครับ ไปโน่นนะครับ ครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับ เราเตรียม อย่างดีเลยนะครับ ติดทั้งหลังนะครับ เพราะว่าเดินท่อใหม่หมดเลยนะครับ นี่นะครับ ครับงานจ็อบวันนี้ก็ มีแค่นี้นะครับ เสร็จสิ้นด้านล่างเหลือด้านบนอาทิตย์หน้าเรามาทำกันใหม่นะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ วันนี้ก็มา จ็อบ เดินสายไฟนะครับ วันนี้เสร็จได้แค่ด้านล่างนะครับ เหลือ ชั้นบน มารอบนอกนะครับ ห้องโถงด้านหน้านะครับ อันนี้ก็รื้อออกใหม่นะครับ ดูสังเกตดูร่องรอยครับนี่อันนี้คือรอยไหม้นะครับ มารอบนอกนะครับ ห้องโถงด้านหน้านะครับ อันนี้ก็รื้อออกใหม่นะครับ ดูสังเกตดูร่องรอยครับนี่อันนี้คือรอย